มิซึกิ ภรรยาข้าวใหม่ปลามัน
กลับมาแล้วเหรอคะ จะกินข้าวก่อนดีหรืออาบน้ำก่อนดีคะ
ถ้างั้นผมขอไปอา
กินข้าวกันก่อนเนอะ เออ หยุดก่อน ฮ่า ในที่สุดก็ตามทันสักที ลืมร่มไว้แน่ พี่เร็วจังเลยนะคะคุณลูกค้า
ใจเย็นๆนะมิคุ เราคุยกันได้
ปูทาโร่ ฟูทาโร่ ฟูทาโร่ กลับมาแล้วเหรอคะ วันนี้ก็ทำงานเหนื่อยหน่อยนะ จะกินข้าวก่อนดี หรืออาบน้ำก่อนดี หรือว่ากินข้าวก่อน อ่ะ นี่เขายูสุบะเองนะ
จำได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
ก็ไม่ได้ผูกริบบิ้นแล้วว่า
อ่า สบายจังเลย
หิวข้าวจังเลย
ไอ้ยาเหมือนเห็นอนาคต มิซึกิควบคุมความหิวไว้ อ้า นี่มิโคะแผลที่ขาอ่อนเธอน่ะ เป็นยังไงบ้าง ขอฉันดูหน่อยสิ
เอ๋ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก คือว่าฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น
แล้วทำไมฉันจะดูไม่ได้ล่ะ
คือว่า ฟูทาโร่ คนลามก
เอ่อ คือ ขอโทษ ฉันเป็นห่วง กลัวว่าเธอจะมีแผลเป็นอะแต่ไม่ได้คิดเรื่องลามกจริงๆเลย และฉันก็ไม่ได้สนใจแบบนั้นของเธอด้วย ไงจู่ๆโกรธกันนะเนี่ย
ไอ้ของแบบนั้น หมายความว่ายังไง ถ้าฟูทาโร่พูดขนาดนั้นจะให้ดูก็ได้
มิคุไม่ต้องถอดให้ฉันดูแล้วก็ได้
ต้องดู
คุณมิคุอยู่ถอดเถอะครับ